จ้าลูก มายายช่วยถือของมะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูถือเอง
ดารังเกียจพี่ใช่ไหมที่บ้านพี่จน ดาบอกพี่มาตรงๆเถอะ พี่ไม่โกรธดาหรอก
พี่หลีเมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
เดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้วแหละอยู่ข้างหน้านี้เอง นี่ไงดาบ้านยาย เข้าไปข้างในกันเถอะ ยายผมกลับมาแล้วครับ
อ๋อ ลีกลับมาแล้วเหรอลูก
ครับยายผมกลับมาเยี่ยมยายแล้วครับ
เอ๊ะแล้วแม่หนูคนนี้ใครกันล่ะลูก
อ๋อคนนี้หลานสะใภ้ยายไงครับชื่อน้องดา
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
จ้าลูก มายายช่วยถือของมะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูถือเอง
นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้ว คงยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันมาสินะ ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงกันนะลูกนะ
ครับยาย
ไป
ไปกินข้าวกันที่รัก ดามานั่งกินข้าวสิ คุณยายครับทานเยอะๆนะครับ
จ้าลูก หนูดาด้วยนะ กินเยอะๆนะลูก
ขอบคุณค่ะ พี่หลีมีน้ำไหมคะ
มีสิ
มีจ้ะลูก เดี๋ยวยายไปเอามาให้นะลูกนะ
กินเยอะๆนะดา
อ่ะ น้ำจ้ะลูก
ขอบคุณค่ะ ยายคะ มีห้องน้ำไหมคะ
มีลูก อยู่ด้านในลูก
ดา เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะพี่ ห้องน้ำกลิ่นแรง ไฟก็ไม่มี
ดา พี่ขอถามดาตรงๆนะ ดารังเกียจพี่ใช่ไหมที่บ้านพี่จน ดาบอกพี่มาตรงๆเถอะ พี่ไม่โกรธดาหรอก
ใช่ ถ้าอย่างนั้นฉันขอพูดตรงๆเลยนะพี่ ห้องน้ำก็ไม่สะอาด กำแพงบ้านก็จะล้มอยู่แล้ว แก้วน้ำที่ฉันดื่มก็สกปรก
งั้นพูดตรงๆเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องของเรา
เพราะฉะนั้นเราควรรับคุณยายไปอยู่ในเมืองกับเราเถอะ คุณยายคะ คุณยายย้ายไปอยู่ในเมืองกับพวกเราเถอะนะคะ
ยายไม่ไปหรอก ยายคุ้นชินกับที่นี่ มากกว่าการไปอยู่ในเมือง
คุณยายครับ ย้ายไปอยู่ด้วยกันเถอะครับ จะได้มีคนดูแลยายด้วย
นะคะคุณยาย
นะครับยาย
ได้จ้ะลูก